Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะหนึ่งหกสี่เจ็ด ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดหรือจะฟังย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดและก็เอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญเลยนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับสัมมนาดีๆที่เลื่อนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วมาเป็นต้นปีนี้นั่นคือ The Millionaire Maker นะครับสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้านงานจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่สี่และวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับที่โรงแรมเรดิสันสวีทสุขุมวิทสิบสามนะครับโดยพี่คุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์นะครับนักปั้นเศรษฐีร้อยล้านพี่คุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์นี่คือคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยที่จะมาถ่ายทอดหลักความคิดมุมมองและประสบการณ์การบริหารเงินกว่า สามแสนล้านบาทพี่คุยนะครับจะมาคุยให้ฟังถึงแนวคิดต่างๆแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่จะตั้งโปรแกรมความมั่งคั่งนะครับให้กับตัวเองนะครับ The Millionaire Maker Seminar ปั้นเศรษฐีร้อยล้านงานจะมีวันเสาร์ที่สี่และวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ที่โรงแรมเรดิสันสวีทสุขุมวิทงานนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมด่วนที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ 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 นะครับส่วนช่วงนี้ครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนขอบคุณปตท.สผ.
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับคุณผู้ฟังครับบางจากรับรางวัลรายงานความยั่งยืนดีเยี่ยมโดยคุณระพีสุจริตกุลเลขาธิการกลต.นะครับมอบรางวัลรายงานความยั่งยืนประจำปีห้าเก้าประเภทดีเยี่ยมให้แก่คุณยอดพจน์วงศ์รักมิตรรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารและพัฒนาความยั่งยืนองค์กรบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเนื่องด้วยบางจากเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญต่อการจัดทำรายงานคุณภาพตามมาตรฐาน จี อาร์ ไอ มีความซื่อสัตย์ทางธุรกิจคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียสังคมและสิ่งแวดล้อมในงานสัมมนาและพิธีมอบรางวัลรายงานความยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นโดย ซี เอส อาร์ Club สมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยร่วมกับทางกลต.และสถาบันไทยพัฒน์ก็ขอแสดงความยินดีกับทางบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับปตท.สผ.ครับเปิดเผยแผนการลงทุนปี หกสิบ วงเงิน สองพันเก้าร้อยสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเน้นการลงทุนในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยตั้งเป้าปริมาณการขายเฉลี่ยปี หกสิบ ไว้ที่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันและเร่งพัฒนาโครงการและมองหาโอกาสการลงทุนเพื่อเพิ่มปริมาณสำรองและปริมาณการผลิตในอนาคตโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.สผ.ได้พูดถึงแผนการลงทุนที่ประกาศสะท้อนให้เห็นถึงแผนกลยุทธ์ Reset Refocus Renew ที่ยังคงให้ความสำคัญต่อการรักษาปริมาณการผลิตให้มีความต่อเนื่องสามารถรองรับความต้องการพลังงานของประเทศได้อย่างมีเสถียรภาพรวมถึงความพยายามที่จะเร่งพัฒนาโครงการที่มีอยู่ทั้งนี้ทางปตท.สผ.ก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันอย่างใกล้ชิดและพร้อมปรับแผนลงทุนให้มีความเหมาะสมโดยยังคงมุ่งมั่นในการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานตามแนวทาง Spend Smart to Business Sustainability คิดใหม่ทำใหม่ให้ได้ผลเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในธุรกิจ อี แอนด์ พี ในระยะยาวอย่างยั่งยืนนะครับนี่คือแผนนะครับของทางปตท.สผ.ในการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับมาติดตามดูแนวโน้มและความน่าสนใจของหุ้นในกลุ่มการบินในมุมมองจากทางนักวิเคราะห์ของทางหยวนต้านะครับรวมทั้งหุ้นเด่นในกลุ่มนี้ด้วยผมเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณเบญจพล สุทธิวนิชให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณเบญจพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ากลับมาอยู่ถิ่นเก่าใช่ไหมครับคุณเบญจพล
ครับผมครับ
ถือโอกาสนะครับอัปเดตกันแล้วก็ชวนคุยซะเลยครับ
ครับผม
นะครับทางหยวนต้าเนี่ยมีมุมมองยังไงบ้างต่อแนวโน้มของหุ้นในกลุ่มการบินสำหรับปีนี้ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มองดีขึ้นไหมครับคุณเบญจพลครับ
ครับปีนี้เรามองดีขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีอุปสรรคพอสมควรสำหรับกลุ่มธุรกิจการบินนะครับโดยเฉพาะมาตรการของทางภาครัฐโดยเรื่องของการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญนะครับก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนนะฮะปรับตัวลดลงนี้กรมการท่องเที่ยวเองนะฮะก็เดิมทีเนี่ยตั้งเป้าหมายในปีที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยว
อืม อืม
สามสิบสาม ล้านคนก็ต้องมีการปรับลด
ครับ
นะครับในส่วนของปีนี้เนี่ยนะครับก็มองฐานประมาณสัก สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้นมา
อืม
สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวจีนที่ได้รับผลกระทบจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจากมาตรการของภาครัฐเนี่ย
ครับ
ก็จะกลับมาท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ปีนี้จะกลับมา
นะครับ ใช่ปีนี้ก็จะกลับมามีสัญญาณออกมาค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักและที่เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย
ครับ อืม ครับ
นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดจะเห็นได้ว่าในช่วงของตุลาคมและพฤศจิกายนเนี่ยหายไปค่อนข้างมากนะครับตัวเลขเดือนตุลาคมเนี่ยลดลงไป สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวเลขเดือนพฤศจิกายนลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตอนแรกเดือนธันวาเนี่ยยังไม่ออก
อื้อฮือ ครับ
นะครับแต่ว่าจากที่ข้อมูลนะครับจากทางแบงก์ชาติเนี่ยออกมาส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยมาขอวีซ่าเพิ่มขึ้น
ครับ อ๋อเริ่มจะกลับมาใช่ไหม
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีใช่ไหมครับ
เป็นอะไรที่ดีเพราะฉะนั้น confirm ได้แล้วว่าตุลาพฤศจิกาเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถือเป็น bottom ไปแล้วเราอาจจะไม่ได้คาดหมายจะเห็นจำนวน
จุดต่ำสุดของนักท่องเที่ยวผ่านไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะ
ใช่ครับผมทีนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปลายธันวาต่อเนื่องจนถึงไตรมาสหนึ่งของปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราคาดหมายจะเห็นจำนวนท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มฟื้นตัวกลับมาค่อนข้างชัดเจนประกอบกับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วง
ครับ อืม
high season ของการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
นี่เป็นตัวแปรหนุนตัวแรกก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวจะกลับมา
นะครับ ใช่
นะฮะอันนี้เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วตัวแปรอื่นๆที่จะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มการบินมีอะไรอีกบ้างครับคุณเบญจพล
ตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่เราให้น้ำหนักมากพอสมควรเนี่ยก็คือในเรื่องของการขยาย Facility ในประเทศโดยเฉพาะตัวของสนามบินถือว่ามีความพร้อมขึ้นค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะที่ดอนเมืองกับที่ภูเก็ต
ครับ อืม
ของทาง เอ โอ ที เองเนี่ยก็มีการเปิดอาคารใหม่ที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยมีการเปิดอาคารผู้โดยสารแห่งที่สอง
อืม
นะครับก็ทำให้ความสามารถในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
อีกสิบล้านคนในส่วนของสนามบินภูเก็ตก็มีการเปิดอาคารผู้โดยสารแห่งที่สองเป็นอาคารใหม่นะครับก็
ครับ อืม
สามารถรับนักท่องเที่ยวได้เพิ่มขึ้นอีกหกล้านคนก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการรองรับการขยายตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยซึ่งเรามองว่าสองปัจจัยนี้แหละครับที่จะทำให้กลุ่มธุรกิจการบินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยกลับมามีความน่าสนใจในการลงทุน
อีกตัวแปรหนึ่งขอเสริมได้ไหมครับ
ครับ
แล้วเรื่องราคาน้ำมันล่ะจะพูดถึงหน่อยไหมครับ
อือฮึ ราคาน้ำมันเนี่ยจริงๆพอมันขึ้นเนี่ยนะฮะก็ไม่ดีกับผลประกอบการของกลุ่มธุรกิจเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเล็กเครื่องบินใหญ่นะครับจะเป็น low cost ต้นทุนต่ำหรือแม้จะเป็น premium airline ที่เป็นสายการบินหลักๆเลยของโลกเนี่ย
ครับ
โดยสัดส่วนแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก สามสิบ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นต้นทุนเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเองก็กระทบผลประกอบการเขาแน่นอนแต่อย่างว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ากลุ่มสายการบินเองเนี่ยมีการปรับตัวในแง่ของการรับความเสี่ยงในเรื่องนี้มากพอสมควรนะครับในสายการบินในประเทศเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ ครับ
เอ เอ วี หรือแม้แต่การบินไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงในการผันผวนของราคาน้ำมันเอาไว้ในระดับหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก
ครับ ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ
เริ่มคุ้นชินกับการปรับตัวรับมือแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการปรับขึ้นแบบทยอยขึ้นอย่างเงี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปจะกระทบเขาแต่ไม่มากเหมือนในอดีตครับผม
ครับ อ่าโดยรวมแล้ว สาม ตัวแปรนี้เนี่ย ตัวแปรเชิงบวกยังมีมากกว่าตัวแปรเชิงฉุดนะครับ
ครับใช่ครับ
ก็เลยสนับสนุนที่คุณเบญจพลมีความเชื่อว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วสำหรับหุ้นในกลุ่มการบินนะครับ
ครับผม
ทีนี้ขอกรณีศึกษาของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับขอไม่เกินสักสามบริษัทแล้วกันครับคุณเบญจพล
ครับ ครับเราเลือกไว้สามตัวนะครับเอ
ครับ
โอ ที เอ เอ วี แล้วก็การบินไทย
งั้นมาที่ตัวแรกตัว เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนกันก่อนเลยครับ
ครับ ครับตัวนี้เราค่อนข้างชอบแล้วก็มองว่ามีความเสี่ยงน้อยที่สุดในกลุ่มธุรกิจ
อืม ชอบและเป็นบริษัทที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดในกลุ่มนี้แหละครับ
การ ใช่ครับถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วตัวเลขจำนวนผู้โดยสารหรือแม้จำนวนเที่ยวบินที่มาที่สนามบินของทั้งหกแห่งนะครับของเอ
ครับ
โอ ที เนี่ยจะพบว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับตัวเลขยังมีการเติบโตอยู่แม้ว่าจะมีผลกระทบบ้างนะครับจากมาตรการเรื่องปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญครับผมอาจจะเห็นตัวเลขเนี่ยมีการเติบโตเนี่ยอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับแต่ว่าอย่างตัวของจำนวนผู้โดยสารเองเนี่ยล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่
อืม อืม ทัวร์ศูนย์เหรียญ ครับ ครับ
เก้าจุดแปด ล้านคนก็ยังคงเพิ่มขึ้น
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในส่วนของจำนวนเที่ยวบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพัน เที่ยว
อืม
โดยประมาณก็ยังเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเทียบกับตัวเลขช่วงในการของปีก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นภาพสะท้อนได้ชัดเจนนะครับว่าแม้จะมีผลกระทบเชิงลบจากมาตรการของภาครัฐต่อธุรกิจการบินเนี่ยแต่ว่าตัวของ
ก็ยังเพิ่มขึ้น ครับ ครับ
เอ โอ ที เนี่ยได้รับผลกระทบน้อยกว่าคนอื่นเขา
เสี่ยงต่ำกว่าคนอื่นเขาด้วย
ใช่ครับ
อ่าแล้วอีกประการหนึ่งคือคู่แข่งก็ไม่มีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีคู่แข่งด้วยอันนี้สำคัญเลยครับ
ครับ
คือนอกจากจะมีขีดความสามารถในการรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
รายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยจะเป็นไฮไลท์สำคัญของเขาเลยนี่ก็คือรายได้จากค่าเช่า
รายได้จากค่าเช่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญของปีนี้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับรายได้ของค่าเช่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะเติบโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าเติบโตมาจากไหนสองอาคารที่เมื่อกี้ผมพูดตอนแรกก็คืออาคารผู้โดยสารแห่งที่สองที่สนามบินดอนเมือง
ครับ
และอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ที่สนามบินภูเก็ต
ที่ดอนเมืองกับที่ภูเก็ต
นะครับ ใช่สองอาคารนี้มีพื้นที่ให้เช่าเพิ่มขึ้นมากพอสมควรนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งสองตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลักๆนะครับที่ทำให้บริษัทเนี่ยมีในส่วนของรายได้ค่าเช่าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับในปีนี้เราทำในตัวของรายได้ค่าเช่าเอาไว้ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทจริงๆเพิ่มขึ้นจากในปีที่ผ่านมาประมาณสัก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ
เพิ่มขึ้นมีนัยยะสำคัญเลยครับแล้วก็มีนัยยะมากพอที่จะทำให้ผลประกอบการทั้งปีของทาง เอ โอ ที เนี่ยเราประเมินเอาไว้สูงถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเพิ่มขึ้น
แนวโน้ม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
แนวโน้มรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในส่วนของรายได้เนี่ยเราทำไว้ทั้งหมดเกือบเกือบหกหมื่นล้านนะครับก็เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอาละครับ นี่คือกรณีศึกษาตัวแรกนะครับ
ครับผม
เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะฮะฟังดูแล้วคุณเบญจพลค่อนข้างชื่นชอบนะครับ
ครับผม ชอบครับชอบ
เอาละครับ ไปดูกรณีศึกษาที่สอง เป็นสายการบินไหนครับ
สายการบิน เอ เอ วี
Air Asia นะครับ
Air Asia ครับ
เออ Air Asia เป็นไงบ้างหลังจากที่กลุ่ม King Power เข้ามา
จริงๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงยังไม่เห็นชัดเจนมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยในเรื่องของ Synergy เนี่ยทางบริษัทเองยังไม่ได้แถลงอย่างชัดเจน
ครับ
แต่ต้องบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่ King Power กับ Air Asia เหมือนกันก็คือเจาะตลาดจีน
อืม เจาะตลาดจีน
ใช่ซึ่งก็เป็นลูกค้ากลุ่มหลักแล้วก็เป็นลูกค้าหลักของที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วยซ้ำรายได้ของ
ครับ
เอ เอ วี
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากนักท่องเที่ยวจีน
มาจากนักท่องเที่ยวจีน
ครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยที่เหมือนกันเนี่ยเรามองว่าน่าจะเกิด
ครับ
synergy ในเรื่องของการที่จะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวหรือว่าเพิ่มในส่วนของเส้นทางที่จะเข้าสู่เมืองจีน
เป็น synergy แล้วต้องบอกว่าลงตัวมากเลย
ครับ
อ่า คลิกมากเลย เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันก็คือนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
ครับ
แล้วก็การเปิดสายการบินใหม่ๆที่จะบินตรงไปยังจีนเนี่ยก็มีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า นะ นี่คือ เอ เอ วี นะครับ
ครับผม
เอเชีย เอวิเอชั่น จำกัดมหาชนนะครับ
ฮะ
อ่า พูดถึงขีดความสามารถในการแข่งขันของ เอ เอ วี ถ้าเทียบกับสายการบินอื่นเนี่ย ขีดความสามารถของเขาดีไหม
ถือว่าดีนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเขาครอง market share ในตลาด low cost airline เนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครองส่วนแบ่งการตลาดใน
ก็ถือเป็น
Low Cost Airline ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็ถือว่ามากที่สุดนะครับในกลุ่มธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำก็ถือว่าเป็นศักยภาพที่ค่อนข้างจะแข่งขันได้ดีพอสมควร
ครับ
นะครับทีนี้ในส่วนของในประเทศเนี่ยนะครับความคล่องตัวในเรื่องของการบริหารเนี่ยก็ถือว่ามากที่สุด
ครับ
เนื่องจากว่าเขาตั้งฮับในเมืองสำคัญสำคัญในประเทศเนี่ยค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตนะครับที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพเองก็มีแล้วก็สามารถที่จะบินจากฮับในแต่ละที่ในประเทศเนี่ยนะครับเข้าสู่เมืองหลักและก็เมืองรองในเส้นทางที่เขาขยายในช่วงสองปีที่ผ่านมาได้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งถือว่ามีความคล่องตัวค่อนข้างมากนะครับสำหรับตัวของ
ครับ
เอ เอ วี
ฟังดูแล้วน่าจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่ม low cost นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับ เอ เอ วี นะครับ
ครับ
ผ่านไปแล้วสองนะครับ ก็คือเอ
ครับ
โอ ที แล้วก็ เอ เอวี
เอเอวีครับผม
นะครับ ไปปิดท้ายถึงกรณีศึกษาที่สามของกลุ่มการบินครับ
ครับตัวการบินไทยนะครับ
อ้าวการบินไทยไม่คุยถึงซะหน่อยก็คงไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ฟื้นหรือยังการบินไทย
ถือว่าผลประกอบการฟื้นแล้วนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยกลับมาเป็นกำไรแล้วก็ทำกำไรได้ดีพอสมควรส่วนหนึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นจากความสามารถในการทำรายได้ที่เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับแต่เป็นผลมาจากการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้น
ไปลดรายจ่าย ไปควบคุมต้นทุน
ใช่ ใช่ครับด้านหนึ่งลดลงในแง่ของต้นทุนเชื้อเพลิงที่ลดลงอันนี้ตามตาม
อืมตามภาวะราคาน้ำมัน
ใช่อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ลดลง
ครับ
นะครับก็ทำให้ตัวของการบินไทยเนี่ยกลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ เอ๊ะฟังดูเนี่ยยังมองอะไรระยะยาวๆยังไม่ได้ใช่ไหม
สำหรับตัวการบินไทยต้องบอกอย่างว่าระยะยาวคงยังหวังพึ่งลำบากนะครับ
อยู่ระหว่างการจัดกวาดบ้านนะสำหรับการบินไทยนะครับ
ครับผม <laughs>
เอาละครับ
ครับผม
คุณเบญจพลครับในมุมมองจากทางหยวนต้านะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าจะเลือกหุ้นที่เด่นที่สุดในกลุ่มการบิน เราขอไม่เยอะ ขอไม่เกินสอง จะเลือกใครครับ
ครับผม
ขออันดับสองก่อนแล้วค่อยมาอันดับหนึ่งครับ
นะอันดับสองผมเลือก เอ เอ วี แล้วกัน
เอเชีย เอวิเอชั่น จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
ขอจุดเด่นที่สำคัญของ เอ เอ วี ครับ
ผมมองเป็นหุ้น turnaround
เป็นหุ้น turnaround เหรอครับ
ครับผม
เหตุผลเพราะ
ครับ ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าราคาหุ้นลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผลกระทบจากมาตรการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญอันนี้ชัดเจนมากเพราะว่ารายได้หลักเขา
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทัวร์จีนสัญญาณเชิงบวกที่แบงก์ชาติส่งออกมาเรามองว่าทั้งธุรกิจแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับจากนี้ไปถ้านักท่องเที่ยวจีนกลับมาเป็นปกติตัวของ
อืม
เอ เอ วี เองเนี่ยก็น่าจะ
ครับ
turnaround กลับมาได้
และยังมีลุ้นหลังจากที่ทาง King Power เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ว่าจะมีการประสานจุดแข็งกันยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่และเรื่องของแผนธุรกิจของเขาเองก็ถือว่าเป็นแผนเชิงรุกพอสมควรนะฮะไม่ใช่เส้นทางจีนอย่างเดียวที่เขาจะขยายนะครับจะมีเส้นทางในส่วนของตลาด
อืม ครับ ครับ
ซี แอล เอ็ม วี
อืม
นะครับตลาดอินเดียซึ่งวันนี้เนี่ยรายได้ยังไม่มากสัดส่วนรายได้ของตลาดอินเดียตอนนี้มัน
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ เองส่วน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ยังมี room มี purchasing power มากพอที่จะเข้าไปเจาะตลาดทั้งสองแห่งนี้ก็ถือว่าเป็น
อ่า
potential growth นะครับในอนาคตสำหรับ เอ เอ วี
ติดตามการขยายงานของ เอ เอ วี ไปยังกลุ่ม
ครับ
ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ทางอินเดียด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่า ก็จะสามารถสร้างทั้งรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับ
ครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า ซื้อถือหรือขายหุ้นของ เอ เอ วี ครับ
ซื้อครับ
recommend ซื้อนะครับ
ครับผม
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมาย แปดบาทยี่สิบสอง ครับ
ราคาเป้าหมายของ เอ เอ วี แปดบาทยี่สิบสอง สตางค์นะครับ
ครับผม
แปดบาทยี่สิบสอง สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วทยอยเข้าซื้อ เอ เอ วี ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ครับทางเทคนิคของเรานะครับประเมินจุดเข้าซื้อเนี่ยอยู่ที่ หกบาทสี่สิบ ถึง หกบาทสี่สิบห้า ครับ
หกบาทสี่สิบ สตางค์ถึง หกบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ
ครับ
หกบาทสี่สิบ สตางค์ถึง หกบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ
ครับ
สำหรับตัวของ เอ เอ วี Asia Aviation จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
เจ้าของ Air Asia นะครับ
ครับ
เอาละครับ ขยับไปถึงหุ้น top pick นะครับ ในกลุ่มการบินในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าก็คือ
เอ โอ ที ครับ
เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
ชอบนักชอบหนาเลยนะครับ อะไรคือไฮไลท์และจุดเด่นของ
ครับ
เอ โอ ที ที่โดนใจครับ
ครับอย่างที่บอกคือหนึ่งความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ
ความเสี่ยงต่ำ
นะครับ ครับผมแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในวันนี้ถือว่าพร้อมมากนะครับสำหรับ เอ โอ ที ในเรื่องของการรองรับการขยายตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับสายการบินก็คือในเรื่องของรายได้ค่าเช่าอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกปีนี้จะเป็นไฮไลท์ของเขานะครับแล้วก็
เพราะว่ามีพื้นที่เพิ่มขึ้นที่ดอนเมืองกับที่ภูเก็ต
ใช่ก็จะทำให้ตัวของรายได้ในส่วนของค่าเช่าเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
ครับ
นะครับกำไรสุทธิเนี่ยเติบโตโดดเด่นปีนี้เราทำกำไรไว้
อืม
สองหมื่นสี่พัน ล้านนะครับเพิ่มขึ้น
คาดการกำไรปีนี้ไว้เท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นสี่พัน ล้านครับ
กำไรทั้งปีปีนี้คาดการไว้ว่าจะอยู่ประมาณ สองห หมื่นสี่พัน ล้าน
ครับ
ถ้าตัวเลขเป็นตามนี้เนี่ยจะดีกว่าปีที่แล้วเยอะไหมครับ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
คาดว่าจะโตกว่าปีที่แล้วถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า ซื้อถือหรือขายหุ้นของ เอ โอ ที ครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อนะครับซื้อเอ
ครับผม
โอ ที ที่ระดับราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
เอ่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ
ระดับราคาเป้าหมายที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ
ครับผม
แล้วระดับราคาในการเข้าซื้อสะสมล่ะครับ
ทางเทคนิคของเรานะครับประเมินราคาเข้าซื้อเอาไว้ที่ สามร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ
สามร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ทยอยเก็บได้สำหรับ เอ โอ ทีท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับผม
ซื้อก่อนแตกพาหรือซื้อหลังแตกพาดีครับ
ค่าเท่ากันครับจริงๆหุ้นพื้นฐานดียังไงอนาคตมีโกรทแน่นอนนะครับซื้อก่อนก็ได้ครับ
ซื้อก่อนก็ได้ <laughs> ไม่ต้องรอแตกพานะครับ
ครับผมไม่ต้องรอแตกพาครับ
เอาละครับ นี่คือ สอง หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับ
ครับ
เป็นหุ้นเด่นในกลุ่มการบินนะครับ
ครับ
Top Pick ก็คือ เอ โอ ที ราคาเป้าหมาย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทยอยเก็บสะสมได้แถวแถว สามร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบห้า บาท
ครับ
และหุ้นของ เอ เอ วี Asia Aviation จำกัดมหาชน และคอมเมนต์ซื้อราคาเป้าหมาย แปดบาทยี่สิบสอง สตางค์ทยอยเข้าซื้อได้แถวแถว
ครับ
หกบาทสี่สิบ ถึง หกบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นในกลุ่มการบินเนี่ยต้องถือสั้นเล่นรอบ หรือสามารถจะถือแล้วเก็บไว้ยาวๆได้ครับ คุณเบญจพลครับ
จริงๆหุ้นทั้งสองตัวที่เราเลือกมาเป็นหุ้นที่มี potential growth ในแง่ของผลประกอบการในอนาคตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือระยะยาวเนี่ยได้อยู่แล้วแต่สำหรับคนเล่นสั้นนะครับก็สามารถเล่นตอบรับในเรื่องของ
ครับ
high season ของการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็ถือว่าเล่นสั้นช่วงนี้ไปก่อนได้
ครับ
ก็ทั้งหมด high season เนี่ยราคาหุ้นอาจจะมีการทยอยปรับลงบ้างจะขายทำกำไรก่อนเนี่ยอันนี้ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ว่าถ้าในระยะยาวแล้วเนี่ยทั้งสองตัวที่เราเลือกมาถือว่าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งครับ
ครับ เล่นสั้นก็ได้
ครับ
เล่นยาวก็ดีนะครับ
ครับผม
สำหรับทั้ง เอ โอ ที แล้วก็ เอ เอ วี นะครับ
ครับ
ท้ายสุดครับ ในฐานะกลับมาอยู่ถิ่นเก่าอย่างหยวนต้าครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ คุณเบญจพล
ก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่เลยนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่านปีนี้ทางหยวนต้าเองก็มี Product ใหม่ๆนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เข้ามาให้กับนักลงทุนมาเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างมากนะครับก็อยากให้ทุกท่านติดตามในส่วนของบทวิเคราะห์นะครับแล้วก็
ครับ
Product ใหม่ๆของทางหยวนต้านะครับก็
อืม
ใช้ช่องทางนี้ในการโฆษณาบริษัทไปด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ เอาละครับ ฝากความระลึกถึงพี่เอ็มสาธิตด้วยนะ
ครับผมครับ
เอาละครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ คุณเบญจพล
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณเบญจพล สุทธิวนิช ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย มาคุยถึงทิศทางแนวโน้มหุ้นในกลุ่มการบิน และหุ้นเด่นในกลุ่มนี้เอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเบนซ์สตาร์แฟกครับ ขอตอบแทนลูกค้าหลังประสบความสำเร็จจากยอดจอง และยอดขายในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า เร่งจัดทำแคมเปญพิเศษมากกว่าคำขอบคุณ Thank you Program เพื่อตอบแทนลูกค้าคนพิเศษ เชิญเลยนะครับที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ บนถนนวิภาวดีรังสิต โดยเปิดบริการวันจันทร์ถึงเสาร์ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ส่วนวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์แฟค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับคุณผู้ฟังครับเพื่อเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครอากาศหนาวๆอย่างนี้ถ้าไปเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีบ้านพักโดดเด่นสไตล์บ้านโดมสะดวกสบายมีสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีมีกิจกรรมเพิ่มความสนุกสนานมากมายเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปและอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังทั้งสดฟังทั้งย้อนหลังรายการของเราได้เลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะหนึ่งหกสี่เจ็ด